หันปากมาโอ่งนี่จุ่มไปเลยจุ่มลงไปข้างในเลย วางไว้เลย อ่ะดูนะครับพี่น้อง อาจจะขึ้นนะผมจะอยู่ไกลเลย แต่ว่าแผงแห้งกว่านี้นะแต่จะเบิ่งแค่โอ่งกับพ่อ ตีตะพูน นะครับ เป็นไง อันนี้เปรียบเทียบซ้ำแผงแผ่นเดียวนะ นี่ท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วนะส่งไกลได้เป็นกิโลนะครับผมแผ่นเดียวกับส่งได้เป็นกิโลแต่ว่าน้ำจะซ่าเนี่ยผม อ่าพอมันท่อสองนิ้วแล้วมันก็ไกลนะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหม เออ แล้วก็แห้งพร้อมนะครับลองเอามืออุดบ้างอุดลงโอ่งไป มันก็เออพอน้อยเดียวก็พอพอพอเออเอาพอสังเขปอ่ะอ่ะ
ตัวนี้แรงจริง
เออเออ อ่ะนี่นะครับเวลาปิดกันนี่ อ่ะ อ่ะทีนี้มาย้ายไอ้ตัวเสียบแผงให้เขาหน่อยเดี๋ยวว่าเสียบแผงเป็นยังไงสองแผ่น อันนั้นวางไว้นั่นนั่นแหละมาเอาตัวนี้ออก อ่ะ
ไม่ใช่อีสีนี่
เสียบพิษมันบ่เขา
อันนั้นแหละ
นะผมอยากเสียบไปถูกต้องเลย เอาฉันเดี๋ยวไปแกะไอ้แผงแกะให้แบบแยกออกเลยแยกออกแบบตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้แยกออกเลยเดี๋ยวได้แยกออกกันให้เขาแยกออกกัน อ่ะนี่นะครับคือ ให้เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นบ่ฮู้เลยนะเพิ่นบ่เคยได้ใช้โซลาร์เซลล์เลยสิให้เพิ่นแบบเสียบเองเลยนะครับส่วนที่เอาไปต่างจังหวัดน่ะ อ่ะแกเอาให้เพิ่นแค่นั้นบ่ต้องบอกเพิ่น อ่ะให้เพิ่นงมเองบ่ต้องไปบอก
เอา
เอาออกมาไกลๆอ่ะนี่ว่าง่ายขนาดไหนเพิ่นให้เบิ่ง
เอาจะได้
อืมนะครับ ขันจากใส่แผงเดียวก็เสียบแค่แผงเดียวเสียบเส้นใดก็ได้มัน อ่าต่อให้แล้วเห็นบ่เอาเสียบแผงที่สองบ้างวะเนี่ยเอาเสียบเบียกอันที่เหลือนั่นแหละ ง่ายๆ
ดึง
อันนี้เพิ่นบ่เคยมีงานผมทำว่าง่ายที่ไหนคือให้ง่ายที่สุด ใช้ง่ายใช้ทนนะครับ คุ้มค่านี่แหละ อันนี้แค่เก้าพันนะครับเก้าพันเนี่ยเบิดแล้วเบิดเลยนะ อ่าอันนี้ปั๊มเหลือมาหลายเห็นบ่อ่าผมจะไปตรวจ ผมจะไปตรวจให้ดู นะครับ น่ะเห็นบ่เสียบพิษบ่เข้าเลยเห็นบ่ อ่าอันนี้สายบวกนะสายบวกมาเสียบทู่เดี๋ยวผมส่องไฟกัน นี่สายบวกนะครับนี่หัวแหลมนะนี่แหลมเป็นจะมีขมากไว้อยู่อ่าถอดบีบให้ผมด้วยต้องบีบให้มันเสมอกันจะดึงปั๊บ นี่เห็นบ่บวกแหลม อ่าต้องมาเสียบกับตัวรับทู่ที่มันเป็นเครื่องหมายลบ แต่อย่าไปมองตัวรับเพราะว่าเขาเฮ็ดให้คือผมไม่ได้เฮ็ดให้ <laughs> อ่าผู้ลางคนไปมองเอ้าตัวนี้มันลบเสียบผิดมันไปงุ้มเอาตัวลบมาใส่มันบ่ได้นะครับ ว่ามองได้คือแค่เครื่องหมายแผงบวกเขาที่บอกเห็นปะ มันจะเขียนเลยว่าบวกนี่ นี่เห็นปะเครื่องหมายบวกเห็นปะ อ่านี่มันจะเป็นบวกตรงนี้โป้คนนี้ อ่าเพราะฉะนั้นก็เสียบเข้าไปอ่ะ
ผลอ้อยอะ
เห็นปะเพิ่นยังเสียบถึกเลยขนาดคน บ่เคยใส่คืองานผมทำให้ง่ายนะทนนะครับ นะครับ วันนี้ก็อยู่กับกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าฮะในชุดโปรปั๊มเนาะ อ่าส่งทั่วประเทศนะครับ แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะพี่น้องนะแผงใหญ่เลยเมตรคูณสองนะครับ อ่าแย่งกันสนั่นหวั่นไหวเลย เป็นแผงเกรด A เลยนะครับ เกรด A ไฟแรงเลยนะครับ อ่า เอก ตัวท็อปเลยแหละยังเหลืออยู่ที่ผมคนเดียวเนี่ยสามร้อยยี่สิบวัตต์นะนี่ให้สองแผงเลย จริงๆปั๊มแผงเดียวก็ทำงานได้เหลือเฟือ แต่ตอนนี้แดดบ่มีเนาะเออมันจะค่ำแล้ว เราจะลอง switching แปลงจากรถยนต์ แบตลูกเดียวผ่านอินเวอร์เตอร์มาใส่ แต่ว่าแผงเนี่ยจะแห้งกว่านี่สองเท่าเลยนะ อ่าท่อสองนิ้วนี่ได้อะไรบ้าง ปั๊มขนาดนี้เลยพี่น้อง อินเวอร์เตอร์อยู่ในนี้นะเขาเรียกว่า Brushless สามเฟสพอเสียบปุ๊บมันจะร้องเดี๋ยวผมจะร้องให้ดูก่อนมันจะมันจะร้องตีดนะมันจะร้องตีดนะแล้วก็มันจะเป็น soft start หมุนนะส่วนอันนี้รับประกันให้หนึ่งปีนะครับนะหนึ่งปีอ่าอาการมอเตอร์ไหม้นะครับทำไมเปลี่ยนฟรีบ่มีซ่อมนะครับถ้าใช้ไปหลายปีซ่อมก็เสียแค่พันกว่าบาทนะเปลี่ยนแค่อินเวอร์เตอร์ข้างในแต่น้อยนักน้อยหนาที่จะซ่อม อ่าแต่ที่มันเสียอาการที่มันเสียคือ เพิ่นเอาไปสูบขี้หมู <laughs> สูบขี้หมูนะครับได้สามสี่ปีพังมันติดมันติดลูกปืนมันแตกนะครับแต่อันนี้ไม่พังอินเวอร์เตอร์ไม่พังก็ การซ่อมมันจะมีหม่องถอดก็ถอดอะไรตีลูกปืนลูกปืนออกก็เปลี่ยนใบพัดเออนั่นแหละมันก็ที แค่นั้นนะครับอ่ะประกันเดี๋ยวผมมีใบประกันให้นะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับประกันหนึ่งปีอาการมอเตอร์ไหม้แผงนะครับนี่แผงประกันสิบห้าปีแผงไม่แตกไฟไม่ออก อ่าแผงบ่แตกไฟบ่ออกคือปกติเนาะถ้าไฟบ่ออกก็แสดงว่าเซลล์มันช็อตหรือว่าไดโอดมันขาดแค่นั้น ฝ้าลงฝ้าหยังนะครับ อ่าแต่ว่ามัน surge นี่คือการฟ้าผ่านะครับการฟ้าผ่าเรียบร้อยแล้วก็สายใหญ่เลยหก square เสียบได้สองแผงนะครับ อ่ามันมีพ่วงยาวเลยนะอันนี้ก็คือสายปั๊มแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะให้พร้อมนะครับขึ้นเบรกเกอร์ของผมนะงานมันจะ ทำให้ใช้ง่ายแล้วก็ดูแลง่ายแล้วก็เน้นความคงทนและปลอดภัยปลอดภัยอย่างคือกันฝ้ากันอย่างกัน อ่าระบบการไหม้ครับมีฝ้าลงใกล้ๆปุ๊บตัวนี้มันจะดีดเลยอัตโนมัตินี่คือ surge กันฟ้ากันไฟกระชากเนาะ อ่าก็นี่แหละครับ ติดต่อตามเบอร์เอาเน้นกันหลายคนบางทีก็จดบ่ทันนี่ครับ อันนี้คือลายเก่านะมันเข้าไปได้มันเต็มแล้วมันก็เข้ารหัสไปได้ลายใหม่ผมก็คือเบอร์ใส่มาสิบกว่าปีแหละแต่ว่ามันเป็นเบอร์ที่เอามาเปิดไลน์ก็คือ แอดได้ทั่วโลกนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศอืมเฮ็ดงานต่างประเทศอยู่ไทยเนาะ อยู่ไทยก็โอนเงินมาก็ให้ไปติดให้ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอ่าลูกหลานที่อยู่ อ่าต่างจังหวัดประเทศไทยแหละเพิ่นติดหลายไลน์แหละที่ผมบอกว่าแอดไลน์ได้ทั่วโลกแหละเพราะหยังนะครับ อันนี้เป็นไลน์เก่าแต่โทรได้นะครับแต่ว่ามันแอดไลน์บ่ได้ต้องแอดด้วยเบอร์ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ข้างเทิงนี่แหละผมบ่ทันได้แก้ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์มันจะขึ้นกันตภณคนคิดได้อ่าโทรเบอร์ก็โทรได้ตลอดเลยครับเนี่ย ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดอ่าไลน์เก่าแต่ว่าเป็นเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอ่ะสร้างเอา switching มาซะจะเสียบเลย อ่ะอันนี้ให้เพิ่นไว้เนาะ อ่ะเพิ่นก็ติดต่อด่วนเลยเนาะ
ครับ
ยามบ่ได้ไปช่วยอยู่หน้าเนาะ
ครับหน้าหนาวแล้วครับ
เออหน้าหนาว เสียบหม้อแปลงอ่ะไปคีบก่อนก็คือจริงๆมันเสียบได้สองแผงนะครับอ่า switching นี่ก็คือใส่แบบ test เวลาบ่มีแดดหรือว่าต่อผิดสายบ่หยังบ่จังซี่นะผมให้ test แต่ว่างานก็คือรับประกันให้อยู่แล้ว
เอา
เอาดำกับแดงไว้แค่เส้นหนึงแค่นั้นแหละ แดงก็เป็นบวก อันนี้เราจะลองแบบน้ำโคกกันเนาะ ลองอยู่บนโคกบนบกนะว่ามันจะทำงานติดยังไงนะครับ แหย่เข้าไปขั้วเดียวแล้วก็หนีบตรงกลางมันเออนั่นแหละ แล้วหัวแหลม
นี่นะมันใช่ไหม
ใช่ก็หัวแหลมนั่นแหละมันก็แหลมมันรับบวกอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวผมจะลองต่อบวกให้ให้แผงให้พร้อมนะครับเดี๋ยวให้ผมอัดวิดีโอก่อนผู้ลงคนบอกว่าไปมองที่ผมบอกนะคือสายแผงมาตรฐานคือมันเป็นจะหัวแหลมมันจะบวกบางคนก็ผิดเรื่อยนี่ครับ อ่าสามร้อยยี่สิบห้านะนี่ อ่ามันอ่าสามร้อยยี่สิบห้าวัตต์ เอานี่มันสามร้อยสามสิบตัวนี้ เราได้ได้ได้ตัวท็อปเลยตัวนี้ สามร้อยสามสิบเลยครับตัวนี้นะ เออสติกเกอร์ยังว่าได้ลอกมันยังไปเลยเขาใช้แค่สามปีครับเกรด เอ เลยนะอ่าเกรด เอ เลยนะครับผมอ่าเป็นแผงโรงงานมาตรฐานเลยอ่าโซล่าฟาร์มนะครับ ใส่อีกหลายปีเพราะว่ามันเป็น ทนความร้อนสูงแล้วก็ฟิล์มนี่ก็มีตั้งหลายชั้นนะครับ หกเจ็ดชั้นหมดเลยนะทั้งมีกระจก อ่ามีซีมกาวแล้วก็มีเซลล์อีกด้านนั้นก็จะมี อ่าแผ่นเห็นแผ่นเซลล์แล้วก็จะมีซีมกาวก็จะมีฟิล์มบางอีกสองสามชั้นโอ้ ทนความร้อนสูงครับผมเป็นร้อยองศานะครับเป็นโพลีนะครับโพลีคือที่ผมแจ้งไปหลายคลิปแหละไปพิจารณาในคลิปเอาหลายๆคนนี่เอา ขั้วบวก ผมบอกขั้วบวกเขาเขียนว่าบวกไว้ไหน จริงบวกจะเป็นอยู่ฝั่งนี้นี่ ขั้วบวกมันจะเป็นหัวแหลมนี่เห็นป่ะเขาจะบอกว่าบวกนี่ อ่ะแต่ว่าลบแล้วมือสองเนาะ อันนี้นี่ลบอ่ะลบจะเป็นหัวทู่แล้วมาตรฐานแผงคือลบเป็นหัวทู่ นี่เห็นป่ะครับนี่คือหัวทู่เห็นป่ะ ลบจะเป็นหัวทู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือบวกนี่ บวกมันจะเป็นแหลม นี่คือมาตรฐานที่ผมบอกกันแหละอย่าไปมองตัวตัวรับตัวรับมันต้องเป็นทู่มันถึงจะเสียบบวกได้ตัวรับมันจะเป็นหัวทู่ที่ผมเห็นให้ จะเสียบบวกได้ก็คือนี่ นี่หัวทู่ถึงจะเสียบบวก ของแผงได้นี่ ตัวรับลบก็ต้องเป็นหัวแหลมนี่เห็นไหมครับบางคนไปมองว่าเอามาเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บอ่ะรับลบมันจะเขียนขึ้นมาเห็นไหมนี่เขาจะเขียนว่าบวกบางทีบางทีว่าผมคิดว่าผมต่อผิดไปไปไปเฮ็ดเองมันผิดนะครับเออมันเฮ็ดพอผมแจ้งไปหลายคลิปแล้วมาตรฐานแผงตัวรับนี่อย่าไปมองเขามองได้แค่แผงอย่างเดียว ไอ้ตัวที่เขาทำให้ตัวรับเนี่ย ห้ามไปมองว่าตัวนี้เป็น เป็นบวกเป็นลบเพราะฉะนั้นต้องรับ รับบวกก็ต้องเป็นทู่นะครับเป็นหัวลบไปรับบวกนะ นี่เห็นไหมแดงนี่ อ่า
ลองเลยปะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเสียบเลยเดี๋ยวมันจะลองอ่ะแต่ยังไม่ขึ้นเบรกเกอร์ นะลองเลย เอาถอดปลั๊กแล้วเอานี่ออกไกลๆกันมันเสียงพัดลม ไกลๆหน่อย อ่ะ
เอานะ
เดี๋ยวนะครับจะมีไฟมีไฟแสดงสถานะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบรกเกอร์นะจะมีไฟแสดงสถานะแล้วอินเวอร์เตอร์จะลองติดเลย ฟังเสียงนะครับ นะเห็นไหมนี่ของแท้นะจะแบบนี้นะ มันจะจูดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นะ กระจุยกระจายเลยพี่น้องนะครับ อ่ะนี่นะมีไฟแสดงหน้างานผมจะเป็นอย่างนี้นะ ดูแลง่ายไฟไม่เข้าอะไรจะรู้เลยพอเราปิดปุ๊บอ่ะก็จะดับอ่ะทีนี้ เขาอ่ะเขาน้ำ ไป เขาโอ่ง
พี่เดี๋ยวเขาเสียบไปพี่เขาถือ
เขาโอ่งเลยไปแล้วก็หันไปโอ่งคุณเด้อ
ถือหน่อย
มันจะใส่ไป อ่าลองนะผมจะอยู่ไกลๆนี่แหละ
พี่เขาเข้าใจ
สายกับบักใหญ่เลยนะครับนะ เออพุ่นละสูบได้บักห้าสิบเมตรพุ่นละ แข็งอยู่ไกลก็ได้เอาเสียบก่อนแล้วเอาเขาโอ่งเสียบแล้วอยู่ในโอ่งเลย หันหันหันมาทางนี้เดี๋ยวน้ำเบิดโอ่ง เอาสูบที่อันเต็มแล้วก็หันหันปากมาพี่ให้มันให้มันหันมานี่ หันปากมาโอ่งนี่จุ่มไปเลยจุ่มลงไปข้างในเลย วางไว้เลย อ่ะดูนะครับพี่น้อง อาจจะขึ้นนะผมจะอยู่ไกลเลย แต่ว่าแผงแห้งกว่านี้นะแต่จะเบิ่งแค่โอ่งกับพ่อ ตีตะพูน นะครับ เป็นไง อันนี้เปรียบเทียบซ้ำแผงแผ่นเดียวนะ นี่ท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วนะส่งไกลได้เป็นกิโลนะครับผมแผ่นเดียวกับส่งได้เป็นกิโลแต่ว่าน้ำจะซ่าเนี่ยผม อ่าพอมันท่อสองนิ้วแล้วมันก็ไกลนะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหม เออ แล้วก็แห้งพร้อมนะครับลองเอามืออุดบ้างอุดลงโอ่งไป มันก็เออพอน้อยเดียวก็พอพอพอเออเอาพอสังเขปอ่ะอ่ะ
ตัวนี้แรงจริง
เออเออ อ่ะนี่นะครับเวลาปิดกันนี่ อ่ะ อ่ะทีนี้มาย้ายไอ้ตัวเสียบแผงให้เขาหน่อยเดี๋ยวว่าเสียบแผงเป็นยังไงสองแผ่น อันนั้นวางไว้นั่นแหละมาเอาตัวนี้ออก อ่ะจะเสียบบัดนี้จะบอกวิธีการเสียบ แผงบวกลบอ่ะไปเสียบถ้าเสียบผิดยังไงก็ไม่เข้า ให้ลูกค้ามันเสียบเองก็ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
ให้ลูก
เด็ก
ไม่ยกไปงั้นเลยง่ายดึงออกมาก็ได้มันพันหลายต่อ ให้ลูกให้ลูกค้ามันเสียบเองอันนี้คือเพิ่นบ่ท่านได้เคยมีนะ
เอาพี่
อันนี้อ่า จากราคาเนี่ยโปรนี่คือเก้าพันเอาเก้าพันบ่รวมส่ง อืมอันนี้อยู่ในเขตบริเวณบ้านกับที่ผมลงวิทยุก็ลงให้เพิ่นอ่าได้ให้เพิ่นเสียบ
มาพี่
แล้วผมจะบ่บอกนะให้เพิ่นไปเสียบเองนะไม่ไม่ต้องบอกแก เดี๋ยวจะเสียบให้เสียบเอง อ่าสองแผงเลยเอาเอาอะไรแกใส่เพิ่น เนี่ยครับถ้าพอไปแก้ไขมันจะเสียบได้อัตโนมัติเลย
มันจะ
เสียบพิษมันจะบ่เข้าเลยทันที
อีสีนะพี่ไม่ใช่อีสีนี่
นะครับ เสียบพิษมันบ่เข้า
อันนั้นแหละ
นะผมอยากเสียบไปถูกต้องเลย เอาฉันเดี๋ยวไปแกะไอ้แผงแกะให้แบบแยกออกเลยแยกออกแบบตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้แยกออกเลยเดี๋ยวได้แยกออกกันให้เขาแยกออกกัน อ่ะนี่นะครับคือ ให้เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นบ่ฮู้เลยนะเพิ่นบ่เคยได้ใส่โซลาร์เซลล์เลยสิให้เพิ่นแบบเสียบเองเลยนะครับส่วนที่เอาไปต่างจังหวัดน่ะ อ่ะแกเอาให้เพิ่นแค่นั้นบ่ต้องบอกเพิ่น อ่ะให้เพิ่นงมเองบ่ต้องไปบอก
เอามันต้องบอก
เอาออกมาไกลๆอ่ะนี่ว่าง่ายขนาดไหนเพิ่นให้เบิ่ง
เอาจะได้
อืมนะครับ ขันจากใส่แผงเดียวก็เสียบแค่แผงเดียวเสียบเส้นใดก็ได้มัน อ่าต่อให้แล้วเห็นป่ะเอาเสียบแผงที่สองบ้างวะเนี่ยเอาเสียบเบียกอันที่เหลือนั่นแหละ ง่ายๆ
ดึงสาย
อันนี้ผมบ่เคยมีงานผมทำว่าง่ายที่ไหนคือให้ง่ายที่สุด ใช้ง่ายใช้ทนนะครับคุ้มค่านี่แหละอันนี้แค่เก้าพันนะครับเก้าพันเนี่ยเบิดแล้วเบิดเลยนะ อ่าอันนี้ปั๊มเหลือมาหลายเห็นป่ะอ่าผมจะไปตรวจผมจะไปตรวจให้ดู นะครับ นั่นเห็นป่ะเสียบพิษบ่เข่าเลยเห็นป่ะ อ่าอันนี้สายบวกนะสายบวกมาเสียบทู่เดี๋ยวผมส่องไฟกัน นี่สายบวกนะครับนี่หัวแหลมนะนี่แหลมเป็นจะมีขมากไว้อยู่อ่าถอดบีบให้ผมด้วยต้องบีบให้มันเสมอกันจะดึงปั๊บ นี่เห็นป่ะบวกแหลม อ่าต้องมาเสียบกับตัวรับทู่ที่มันเป็นเครื่องหมายลบแต่อย่าไปมองตัวรับเพราะว่าเขาเฮ็ดให้คือผมไม่ได้เฮ็ดให้ <laughs> อ่าผู้ลางคนไปมองเอ้าตัวนี้มันลบเสียบผิดมันไปงุ้มเอาตัวลบมาใส่มันบ่ได้นะครับ ว่ามองได้คือแค่เครื่องหมายแผงบวกเขาที่บอกเห็นปะ มันจะเขียนเลยว่าบวกนี่ นี่เห็นปะเครื่องหมายบวกเห็นปะ อ่านี่มันจะเป็นบวกตรงนี้โป้คนนี้ อ่าเพราะฉะนั้นก็เสียบเข้าไปอ่ะ
ผลอ้อยอะ
เห็นปะเพิ่นยังเสียบถึกเลยขนาดคน บ่เคยใส่คืองานผมทำให้ง่ายนะทนนะครับ อ่าเน้นความคงทนและปลอดภัยสำคัญคือใช้งานง่ายนี่มันจะยกไปเสียบแผงเดียวกันก็สูบได้เป็นโลกันแต่ว่าน้ำสิควาย อ่าแผงเดียวกับเปรียบเทียบซ้ำ switching เหมือนกันเหมือนอ่าตัวนั้นแหละนะครับอ่านี่เพราะฉะนั้นแผงแรงกว่า switching ผมเทหลายคลิปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ อ่ะสนใจสอบถามตามเบอร์คือเก่าแหละ นะครับผม ที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับโทรเบอร์ไลน์เก่า ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ที่สำคัญนะครับแอดไลน์ได้ทั่วโลกที่บอกก็คือ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ มันจะขึ้นเลยกันตภณคนคิดได้ถือปั๊มตัวใหญ่แหละ อ่ะอันนี้ก็ลำลากันก่อน กับความมืดเอาขอบคุณครับผม
อันนี้จะติดใช้นี่หรือว่าติดเลย